คำว่าช้าและชัวร์เนี่ยต้องตั้งคำถามเมื่อไหร่นะเพราะว่าถ้าช้าไปเนี่ยมันจะไปย้อนแย้งกับคำว่าวิกฤต
ค่ะ ค่ะ
เพราะบอกว่าวิกฤตต้องเริ่มทำทันทีแต่ถ้าช้าแล้วอาจจะไปปลายปี
เศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นก็ไม่ต้องทำไงก็บอกเหตุผลว่าก็เศรษฐกิจดีขึ้นแล้ว
คือสุดท้ายก็ไม่ชัวร์ไงถ้างั้นนะ <laughs> แต่ก็กลายเป็นช้าแล้วก็ไม่ได้ทำด้วย
ค่ะแต่อีกหนึ่งโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยยังไม่หมดคุณผู้ชมคะจับตานะคะ 18 กุมภาพันธ์นี้ทิศทางอนาคตการเมืองไทยจะมีความร้อนระอุอีกหรือไม่กรณีอดีตนายกคุณทักษิณชินวัตรค่ะยังถูกกระทุ้งต่อเนื่องล่าสุดวันนี้นะคะคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ออกมาไลฟ์ Facebook พูดถึงกรณีนี้อีกครั้งหนึ่งโดยช่วงหนึ่งคุณจตุพรย้ำว่าเราต้องการให้รัฐบาลรอดนะแต่ภายใต้รัฐบาลที่มาไม่ถูกต้องจึงเป็นรัฐบาลแบบลูกผีลูกคนอยู่ทุกวันนี้ดูเสมือนจริงแต่ไม่จริงบริหารบ้านเมืองแบบประหลาดไร้งบประมาณทำให้ปัญหาของประเทศไปไกลมากยิ่งหลัง 18 กุมภาพันธ์นี้คุณจตุพรใช้คำว่านักโทษชั้น 14 ซึ่งไม่รู้อยู่จริงหรือไม่แต่จะได้กลับบ้านโดยได้รับการพักโทษไม่ได้อาศัยช่องทางระเบียบราชทัณฑ์ใช้บ้านเป็นคุกช่วงหนึ่งบอกอีกว่าตั้งแต่กุมภามีนาที่จะถึงนี้เชื่อว่าการเมืองกระดานร้อนแม้หลายคนประเมินจะมีแค่การปรับครม.แต่ความเป็นจริงคือการปรับทั้งรัฐบาลและคนเพิ่งเป็นรัฐมนตรีรอบเดียวจะไม่ได้ไปต่อซึ่งน่าเห็นใจที่สุดบางคนมีหน้าที่ไปแค่เปิดงานแต่อำนาจจริงๆไม่มีในมือเลยค่ะ
มีนาเนี่ยผมเชื่อว่าการเมืองกระดานร้อน
อืม
เพียงแต่ว่าเวลานี้คนไม่ได้มีความรู้สึกรู้สา หลายคนอาจจะประเมินเพียงแค่ว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีแต่ความจริงคือการปรับรัฐบาล
อืม ใช่
นะครับมันใหญ่กว่าการปรับรัฐมนตรี และคนที่เป็นรัฐมนตรีรอบนี้เนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสรอบเดียวเนี่ย ไม่ได้ไปต่อเนี่ย นะครับเป็นรัฐมนตรีที่น่าเห็นใจที่สุดเพราะว่า มีหน้าที่ไปเปิดงาน ทำให้อื่นไม่ได้นี่โดยสภาพแห่งความเป็นจริงเพราะฉะนั้นที่น่าจับตามองก็คือว่าเมื่อเข้าเขตมีนาเนี่ย หลังจากกลับบ้านหลังจากกลับบ้านหลังจาก18 กุมภาพันธ์เนี่ย วันใดเนี่ยนะครับที่คิดเสนอเนี่ยนะครับเข้าครม.เรื่องที่จะ พระราชกำหนด เงินกู้500,000 ล้านเนี่ย
อืม
วันนั้นก็คือวันจบของนายกรัฐมนตรีคนนี้
ใช่
เพราะนั่นเป็นทางลงที่เบาที่สุด
อืม
แต่ถ้าว่าเนี่ยนะครับ เดือนเนี่ยนะครับเดือนมีนา ยังไม่มีการเสนอเรื่องนี้หรือไม่มีการปฏิบัติการอื่นใด เราจะเห็นความอำมหิตทางการเมืองจะเริ่มต้นขยับ
เออ
อย่างรุนแรง สิ่งที่หลายคนคิดว่าอะไรจะไม่เกิดก็จะสำแดงเกิด เวลานี้เนี่ยนะครับมันยังอยู่ในห้วงยุทธการฟ้าใสอยู่ ฟ้าใสก็คือหมายความว่า ที่ตกลงกันอยู่ยังเป็นไปตามข้อตกลงเพียงบางเรื่องอาจจะเลยข้อตกลงก็ไปรับผิดชอบเอาเอง เช่นการไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวก็ต้องรับ แรงเสียดทานของคำว่าอภิสิทธิชนเรื่องสองมาตรฐาน เรื่องกระบวนการยุติธรรม นะครับถูกย่ำยีนี่เป็นความรับผิดชอบเองเพียงแต่ว่าผมยังยืนกรานว่า หลัง18ชั้น14กลับบ้าน
อืม
เดือนมีนา เศรษฐากลับบ้านเนี่ยนะครับเลทเต็มที่ไม่เกินสงกรานต์
อืม
แต่ว่าถ้าผิดแผกไปจากนี้จะดูการปฏิบัติการอีกหลากหลายรูปแบบ
อืม
เพราะว่าทั้งหมดคือข้อตกลง ผิดข้อตกลงก็จะต้องเจออีกหลากหลายเรื่องนะครับที่จะเป็นทอร์นาโดทางการเมืองขึ้นมา
อันนี้เรียกว่าเป็นคำทำนาย
ครับ
จาก คนการเมืองที่อยู่ข้างในลึกๆจริงๆอย่างคุณจตุพรนะคะมองว่าจับตาหลัง 18 กุมภานี้โดยคนชั้น 14 กลับบ้านและเดือนมีนาไม่เกินสงกรานต์ไม่เกินปีใหม่ไทยเหรอคะ
ครับ
นายกเศรษฐาก็ต้องกลับบ้านด้วยเหมือนกันค่ะ
โอ้โห นี่ฟันธงไปเลยแบบนั้น
ไม่ได้ปรับแค่ครม.ปรับทั้งรัฐบาลนะคะ
ครับอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีสื่อมวลชนท่านหนึ่งได้ไลฟ์ Facebook โดยตั้งข้อสังเกตนะครับว่ากรมราชทัณฑ์มีการโยกย้ายข้าราชการที่ไม่เห็นด้วยกับระเบียบคุมขังนอกเรือนจำหรือระเบียบนอนนอกคุกที่เราพูดกันแล้วก็เอาคนนะครับที่คล้อยตามกับคำสั่งนั้นมานั่งแทนเรื่องนี้เองทำให้กรมราชทัณฑ์ต้องออกหนังสือมาชี้แจงในวันนี้โดยนะครับโดยยืนยันว่าเป็นไปตามระเบียบของการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับชี้แจงในกรณีนี้ว่าตามที่กรมราชทัณฑ์ได้มีคำสั่งที่ 74/2567 ลงวันที่ 19 มกราคม 2567 มอบหมายให้ข้าราชการระดับชำนาญการพิเศษและระดับอาวุโสปฏิบัติหน้าที่ราชการส่วนกลางของกรมราชทัณฑ์และเรือนจำทัณฑสถานต่างๆและคำสั่งกรมราชทัณฑ์ 75/2567 ลงวันที่ 19 มกราคม ปี 2567 ให้ข้าราชการช่วยราชการนั้นการดำเนินการดังกล่าวเป็นการมอบหมายข้าราชการเพื่อสนับสนุนภารกิจในงานราชทัณฑ์ให้ครอบคลุมในทุกมิติอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการทดแทนอัตรากำลังที่ขาดแคลนจึงต้องมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนข้าราชการในการปฏิบัติหน้าที่ให้รองรับกับภารกิจในงานราชทัณฑ์อาทิด้านการควบคุมผู้ต้องขังด้านทัณฑปฏิบัติด้านทัณฑวิทยาด้านกฎหมายด้านการพัฒนาพฤตินิสัยและฝึกวิชาชีพด้านการประชาสัมพันธ์และด้านการพัฒนางานวิชาการเป็นต้นซึ่งได้พิจารณาจากผู้มีความรู้ความสามารถทักษะและความชำนาญการในการได้รับมอบหมายจะช่วยสนับสนุนและขับเคลื่อนภารกิจของกรมราชทัณฑ์เพื่อประโยชน์สูงสุดของทางราชการและเป็นไปตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี 2534 เป็นปกติวิสัยของการบริหารงานบุคคลมิได้เป็นไปตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใดครับ